ครับ มาเด้อ จะทำตามประเพณีฮีตเก่าคองหลัง ที่พ่อแม่บรรพบุรุษเคยทำมา บุญข้าวประดับดิน ให้ทานเป็นแด่บรรพชนที่ได้ล่วงลับไป ได้กินได้ทาน หรือสัมภเวสีที่ผ่านไปผ่านมาก็ได้ร่วม ได้อานิสงส์กินทานนี้ ทุกคนทุกท่าน กินร่วมกัน ไม่ต้องแบ่งชั้นวรรณะ ธรรมะท่านสอนให้รู้จักการแบ่งปัน รู้จักการให้ รู้จักการแบ่งปัน จะได้ตระหนี่ขี้เหนียว มีสิ่งใดก็กินทานร่วมกันไป ลูกขอทำตามประเพณีฮีตเก่าคองหลังเด้อ ไหว้สาพระแม่ธรณี เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าภูมิเจ้าเมือง ลูกจะทำตามเจตนาที่ท่าน นี่พระแม่ธรณี พระแม่ธรณีเด้อ อันนี้ให้เป็นขันข้าวประดับดิน ข้าวประดับดิน ถวายให้ ถ้าพบโลกวิญญาณ มีดังที่โบราณกาลว่ากล่าวไว้ ก็ให้เจ้าคุณปู่ หรือสรรพบริวารทั้งหลายที่เป็นบริวารของท่าน ก็ขอให้ได้รับผลกินผลทานนี้เด้อ พร้อมก็จะได้นำแบงค์นี้ไปใส่บาตรให้เจ้าปีชา ให้ครบศีลที่ห้า เพื่อจะนำไปรวบรวมไปถวายให้พระที่ท่านมาบิณฑบาตที่หน้าบ้านอีกทีนะครับ เอาแล้วลูกนำไปใส่บาตรก่อนเด้อ แบงค์นี้นะครับ ลูกจะนำไปใส่บาตรไว้ให้เขา ตามฮีตเก่าประเพณี ที่เคยปฏิบัติกันมานะครับ แล้วเด้อ วันนี้วันพระ หรือภาษาอีสานเปิ้นฮ้องวันข้าวประดับดินเด้อวันนี้เด้อ พระเอ้ย เองเดินอยู่เนี่ย ข้ารู้ ข้าจะ ขอทำทานสิ่งนี้ไว้ให้ เจ้าให้ครบ ห้าศีล เพื่อจะได้ รวบรวม ไปถวาย ให้ พระท่าน ที่ท่านมาบิณฑบาต เพื่อจะได้ถวาย บอกกล่าวเป็นอานิสงส์ต่อไป เด้อ จะอารวบรวมไว้นี่นะลูก รวบรวมไว้ตรงนี้เด้อ ครบห้าศีลละ ครบห้าศีลแล้วเด้อ วันนี้วันศีลวันพระเนอะ คุณป้าคุณลุง น้องปีชา พากันไปวัดรับศีลรับพร รับผลกินผลทาน พี่น้องป้าลุง ไปถวายทานไว้ให้ละ เพียงแต่ไปรับ เอาจากพระท่าน ที่ท่านสวดบอกกล่าว นี่ก็ ครบศีลที่ห้าละ ขอให้ และต่อไปก็จะได้นำรวบรวม เพื่อไปถวาย ให้พระท่าน ที่ท่านมาบิณฑบาตที่หน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งครับ